วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเค้กถาดรสสตรอเบอรี่และเค้กถาดรสมัทฉะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย วิปครีมที่ป้าจะใช้ปาดและบีบตกแต่งในวันนี้คือ Rich Eco Whip เขาเป็นวิปครีมตัวใหม่ของ Rich Rich Eco Whip ออกมาเพื่อตอบโจทย์สายเบเกอรี่ที่เน้นต้นทุนไม่สูงมาก เป็นวิปครีมคุณภาพคุ้มเกินราคา ป้าทดลองมาแล้วนะ ตัวเนื้อครีมสามารถตีขึ้นฟูได้ถึง 4 เท่า แถมเนื้อก็เนียน เบา หอมกลิ่นนมอ่อนๆ รสชาติละมุน หวานน้อย ใช้ปาดแต่งเค้กก็เลิศเพราะว่าตัวเนื้อครีมของเขาไม่ยุบตัว คือ Rich Eco Whip เนี่ยเราสามารถตีครีมแล้วก็ค้างไว้ในโถตีได้ จากนั้นก็สามารถนำไปปาดนำไปตกแต่งเค้กได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าครีมจะยุบ Rich Eco Whip กล่องแดงตัวนี้ป้าว่ามันตอบโจทย์กับชาวเบเกอรี่แบบเราๆมากเลย สำหรับการใช้งานก็ง่ายๆ ให้นำออกมาคลายเย็นในตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืนหรือ 8-12 ชั่วโมง ไม่แนะนำให้ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะ เพราะว่าอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ แล้วอย่าลืมเขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้งาน เท Rich Eco Whip ที่เย็นจัดๆแต่ไม่ใช่เย็นจนเป็นน้ำแข็งลงไปในโถตีสำหรับเค้ก1ถาดขนาด 8 × 8 นิ้วป้าจะใช้วิปครีมอยู่ที่ประมาณ 160-170 กรัม Rich Eco Whip สามารถหาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ จะสั่งออนไลน์ก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Official Shopee Lazada หรือจะทักไปถามที่แอดมินเพจ Facebook ของทาง Rich ก็ได้นะคะ ลิงก์ของช่องทางทั้งหมดป้าแปะไว้ให้แล้วใต้คลิปเนอะ ตี Rich Eco Whip ด้วยความเร็วปานกลางเป็นเวลา 3-8 นาที หรือจนกระทั่งขึ้นฟูตามต้องการ วิปครีมที่เปิดกล่องใช้งานแล้ว ถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ 1 อาทิตย์ ไม่แนะนำให้นำกลับไปแช่แข็งซ้ำนะจ๊ะ ในกรณีที่ยังไม่เปิดกล่องใช้งานสามารถแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ 2 อาทิตย์ หรือถ้าแช่แข็งจะสามารถอยู่ได้นานถึง 12 เดือน แต่อายุในการเก็บรักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตู้เย็นตู้แช่ของเราด้วยนะ ว่าความเย็นคงที่ความเย็นเพียงพอหรือเปล่า เปิดตู้เย็นบ่อยไหมอะไรแบบนี้นะคะ Rich Eco Whip หลังจากทดลองใช้งานแล้วป้าว่าเขาปาดง่ายนะ ไม่ยุบตัว บีบดอก บีบลายสวยอยู่ตัวดีด้วยแหละ แถมราคาก็ไม่แพงกล่องหนึ่งไม่ถึง 100 บาท แล้ววิปครีมตัวนี้ตีขึ้นฟูง่ายมากๆเลยนะคะ ป้าว่ามือใหม่ก็ตีได้สบายๆ เนี่ยดูสิโมไปโมมาแค่แป๊บเดียววิปครีมก็ขึ้นฟูดีแล้ว ถ้าใครอยากให้เนื้อวิปครีมเนียนขึ้น สามารถตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกสัก 30-60 วินาทีได้นะจ๊ะ ถ้าใครอยากได้วิปครีมเป็นสีสันต่างๆ สามารถหยดสีผสมอาหารเพิ่มลงไปได้ นอกจากจะผสมสีได้แล้ว วิปครีมตัวนี้ยังสามารถทนกรดได้ดี เอาละค่ะ พักในส่วนของวิปครีมไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำเนื้อเค้กกัน ตัววิปครีมในกรณีที่จะตั้งทิ้งไว้นานๆ ยังไม่ใช้งานให้นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะ ตอนนี้ได้เวลาทำเค้กสตรอเบอรี่แล้วจ้า ใช้น้ำตาลทราย 60 กรัม เกลือ 1 หยิบมือ น้ำ 10 ml น้ำมันพืช 48 กรัม น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น 20 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง สีผสมอาหารสีชมพูเล็กน้อย แป้งเค้ก 75 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา คนส่วนผสมทั้งหมดให้พอเข้ากัน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องตีนะคะ แค่คนเฉยๆ คนแค่แป๊บเดียวพอค่ะ เมื่อเข้ากันประมาณนี้ นำ SP มา 7.5 กรัม ป้ายไปที่หัวตี SP จำเป็นต้องใช้นะคะ เขาจะช่วยให้เนื้อเค้กนุ่มแล้วก็ฟู ตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา 5 นาที โดยในระหว่างที่ตีแนะนำให้คอยหยุดเครื่องแล้วปาดโถตีเป็นระยะระยะด้วย หลังตีส่วนผสมเขาจะดูข้นขึ้น ฟูขึ้น แล้วก็ขาวขึ้นแบบนี้นะจ๊ะ เมื่อหยุดเครื่องตีแล้วยกหัวตีขึ้นมาเนี่ย ส่วนผสมจะต้องไหลพับได้แบบนี้นะ ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 1 นาทีเพื่อไล่ฟองอากาศ ถ้าเห็นจุดๆดำๆในเนื้อเค้กนั่นไม่ใช่ขี้ผงนะคะ มันคือเศษเนื้อสตรอเบอรี่ที่มาจากน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นจ้า ในการอบเค้กวันนี้ป้าจะใช้ถาดขนาด 8 × 8 นิ้วนะคะ ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบให้ทั่ว ตัวกระดาษไขถ้าเกิดว่ามันกระดกแบบนี้ ให้ใช้พายยางแตะเนื้อเค้กที่เราตีไว้ แปะลงไปที่กระดาษแล้วก็กดให้ติดกับถาดได้เลยจ้า เทเนื้อเค้กลงบนถาด เกลี่ยเนื้อเค้กให้ไหลไปให้ทั่วๆ แล้วปาดให้เรียบ จับพิมพ์กระแทก 2-3 ครั้ง จากนั้นนำเข้าเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้ว อบเค้กด้วยไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบที่ 160 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลาในการอบ 30-35 นาที หรือจนกระทั่งเค้กสุก หลังอบกระแทกพิมพ์แรงๆ 3-4 ครั้ง จากนั้นยกเค้กออกจากพิมพ์ พักทิ้งไว้บนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิท ใครไม่ชอบกินสตรอเบอรี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเค้กรสมัทฉะกัน ใช้น้ำตาลทราย 80 กรัม เกลือ 1 หยิบมือ น้ำ 30 ml น้ำมันพืช 48 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง แป้งเค้ก 72 กรัม ผงมัทฉะ 3 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา คนนิดหน่อยให้พอเข้ากัน ป้าย SP 7.5 กรัมที่หัวตีเหมือนเดิม จากนั้นตีด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา 5 นาที หลังตีส่วนผสมจะดูข้นขึ้น ฟูขึ้น แล้วก็ขาวขึ้น ถ้าผงมัทฉะใครสีไม่สวยเราสามารถหยดสีผสมอาหารสีเขียวเพิ่มลงไปได้ ถ้าผงมัทฉะใครสีสวยดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติมนะจ๊ะ ตีส่วนผสมด้วยความเร็วต่ำเป็นเวลา 1 นาที เทเนื้อเค้กลงถาดขนาด 8 × 8 นิ้วที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบไว้แล้ว เทเค้กเสร็จแล้วก็ปาดให้ทั่วแล้วเกลี่ยให้เรียบนะจ๊ะ จับพิมพ์กระแทก 2-3 ครั้ง จากนั้นนำเข้าเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้ว อบด้วยไฟ 160 องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบเป็นเวลา 30-35 นาที หรือจนกระทั่งเค้กสุก หลังอบกระแทกพิมพ์ 3-4 ครั้ง จากนั้นยกเค้กออกจากพิมพ์ วางพักผึ่งบนตะแกรงจนกระทั่งเค้กเย็นสนิท เมื่อเค้กเย็นสนิทแล้วหน้าเค้กด้านบนที่เป็นสีน้ำตาลเราสามารถเลาะทิ้งได้ ถ้าใครไม่ซีเรียสหรือขี้เกียจเลาะ อาจจะคว่ำเค้กลงคว่ำเอาหน้าด้านที่เป็นสีน้ำตาลลงด้านล่างก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเค้กรสอะไรก็สามารถทำเหมือนกันได้เลยเด้อ เอาละค่ะ เดี๋ยวถัดมาเรามาทำการปาดครีมแล้วก็บีบตกแต่งกันเลย นำ Rich Eco Whip ที่เราตีเตรียมไว้โปะลงไปด้านบนเค้กแล้วก็ปาดให้ทั่ว ด้านข้างเค้กถ้ามันจะดูเลอะหรือไม่เรียบร้อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเฉือนตัดแต่งอยู่แล้วนำเค้กที่ปาดครีมแล้วไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา 1 ชั่วโมงเพื่อให้วิปครีมเซ็ตตัวก่อนตัด ถ้ารีบแช่สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ ตัวเค้ก 1 ถาดเนี่ยจะใช้วิปครีมในการปาดและบีบตกแต่งอยู่ที่ประมาณ 160-170 กรัม สมมุติว่าจะปาดเค้ก 2 ถาดก็ให้ตีวิปครีมคูณ 2 โลด แล้วอย่าลืมนำเค้กที่ปาดเรียบร้อยแล้วแช่ตู้เย็นให้วิปครีมเซ็ตตัวซะหน่อยก่อนตัดนะจ๊ะ เมื่อวิปครีมเซ็ตตัวดีแล้ว ตัดขอบทั้ง 4 ด้านออกเล็กน้อย มีดที่นำมาใช้ตัดแนะนำให้จุ่มในน้ำร้อนสักครู่ เช็ดให้แห้งแล้วค่อยนำมาตัดค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้รอยตัดของวิปครีมคมแล้วก็สวยขึ้น เมื่อตัดขอบเสร็จแล้วตัดแบ่งเค้กออกเป็น 16 ชิ้น นำหัวบีบเบอร์ที่ชอบมาเดี๋ยววันนี้ป้าจะบีบให้ดู 2 หัวนะ อันนี้เป็นเบอร์ 2D ก่อนบีบลงเค้กทดลองบีบใส่จานหรือใส่ชามก่อนก็ได้นะ ฝึกมือก่อน บีบง่ายๆค่ะ บีบตรงๆขึ้นมาเลยแบบนี้ ถ้ามั่นใจในฝีมือตัวเองแล้วก็จัดการบีบลงบนเค้กโลด บีบ Rich Eco Whip ลงบนเค้กแต่ละชิ้นที่เราตัดไว้ ขออภัยนะคะ อากาศขมุกขมัวมากเลยวันนี้ภาพอาจจะดูมืดๆบางช่วง วางสตรอเบอรี่หรือของตกแต่งอื่นๆเพิ่มเติมตามชอบ ส่วนอันนี้จะเป็นหัวบีบเบอร์ 124 ตอนใช้งานเดี๋ยวป้าจะเอาด้านที่บางกว่าไว้ข้างบน ด้านที่หนากว่าไว้ข้างล่าง แนวนี้นะ เหมือนเดิมก่อนที่จะบีบลงบนเค้กเราสามารถซ้อมมือบีบลงบนจานหรือบนชามก่อนได้ ลองเทสดูค่ะว่าจะเอากี่พับกี่ขด กว้างยาวแค่ไหน ตอนบีบบนเค้กไม่ต้องบีบใหญ่มากนะ เหลือพื้นที่ไว้สำหรับวางของตกแต่งหรือผลไม้ด้วย เมื่อซ้อมมือจนมั่นใจแล้วก็จัดการบีบลงบนหน้าเค้กได้เลย Rich Eco Whip รอยบีบคมสวยนะคะเนี่ย บีบครีมเสร็จแล้วก็วางผลไม้ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบ ไหนใครชอบเค้กมัทฉะใครชอบเค้กสตรอเบอรี่คอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะ ถัดมาไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้กสตรอเบอรี่และวิปครีม 1 ถาดยังไม่รวมของตกแต่งจะอยู่ที่ 50 บาท 39 สตางค์ 1 ถาดตัดแบ่งได้ 16 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของเนื้อเค้กสตรอเบอรี่แล้วก็วิปครีมต่อชิ้นจะอยู่ที่ 3 บาท 15 สตางค์ยังไม่รวมค่าผลไม้และของตกแต่งอื่นๆด้านบนนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบเค้กมัทฉะ 1 ถาด 53 บาท 14 สตางค์ 1 สูตรถ้าตัดได้ 16 ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้กมัทฉะและวิปครีมต่อชิ้นจะอยู่ที่ 3 บาท 32 สตางค์จ้า ป้าขายกี่บาทดี อันนี้ตอบยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคาขายขึ้นกับของตกแต่งที่วางด้านบน สมมุติถ้าใครอยากขายสักชิ้นละ 12 บาท ป้าแนะนำว่าให้เปลี่ยนจากผลไม้สดด้านบนเป็นพวกเยลลี่มัชเมลโล่ควบคุมต้นทุนของตกแต่งให้อยู่ที่ประมาณ 1-2 บาทนะคะก็น่าจะขายชิ้นละ 12 บาทได้ ถ้าใครอยากใช้ผลไม้สดเหมือนป้าก็ต้องไปดูนะคะว่าซื้อผลไม้มาราคาเท่าไหร่ หารออกมาแล้วต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ คิดคำนวณให้ถี่ถ้วนก่อนตั้งราคาขายนะคะ เอาละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า